นี่ตอนนี้เรากำลังเดินทาง ไปวัดแรกนะคะ วัดระหารไร่ วันนี้พาพ่อกับแม่ไปเที่ยว เนื่องจากท่านมาจากปทุมธานี มาเที่ยวหา โอเคได้เลิก วัดแรกของเรานี่ถึงแล้ววัดละหารไร่ แม่ตั้งใจมามาก เพราะว่ากะว่า จะมาไหว้พระขอเลขเด็ดนะคะ อธิษฐานใหญ่เลย สาธุงวดนี้ขอให้ข้าพเจ้าถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆโตๆด้วยเถอะค่ะ เอาวะ ใครถูกก็ได้แม่ถูกก็เหมือนเราถูก สาธุ อธิษฐานใหญ่เลยสงสัยจะขอนาน ไม่รู้ขออะไรบ้าง จ้ะ มาเต็มที่ค่ะคุณแม่ โควิดก็กลัวไหว้พระก็อยากไหว้ นี่อันนี้เข้ามาไหว้อัฐินะคะหลวงปู่ทิม โอ้เป็นบุญตามาก ข้างในนี่สวยงามมากเลย ไม่ได้เลยอันนี้ เจออันนี้ไม่ได้เลยต้องเสี่ยงได้หมายเลขอะไรอะหมายเลข7โอเคได้ละงวดนี้ต้องมี7มาต่อค่ะอันนี้วัดที่2นะ นี่วัดละหารใหญ่ โอ้อธิษฐานคู่เลย ขอให้ชาตินะเราเกิดมาคู่กันอีกนะตาดิเลก โอเคเราจะได้มาเถียงกันใหม่ สาธุ วัดนี้สงบร่มรื่นมากนะคะเป็นวัดที่แบบไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย พลาดไม่ได้ต้องถ่ายรูปทุกช็อต อันนี้วัดนี้เป็นวัดของหลวงปู่ศิลป์นะคะเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทิม ถามว่ารู้ได้ยังไงอ๋อพ่อบอกค่ะ
ท่านยังมีชีวิตอยู่นะ
ใช่วัดนี้ได้เจอท่านแต่ว่าเห็นข้างหลังแวบๆท่านชอบเดินเห็นท่านเดินไปเดินมาอยู่ก็เลยไม่ได้ เข้าไปกราบท่านก็เลยไม่เป็นไร กราบ องค์พระประธานก็พอ โอเค นี่อันนี้ มาถ่ายรูป นี่ตอนนี้ถึงตาเราบ้าง ลองเสี่ยงบ้างสิจะได้เลขอะไร โอเค มา หิวแล้วแม่บอกไม่รอช้าขอกินข้าวเที่ยงก่อนละกัน พามานี่ค่ะร้านในน้ำมีปลา ร้านนี้บรรยากาศดีเป็นร้านที่ไม่ใหญ่นะคะคืออาหารอร่อยอันนี้แนะนำเลยโดยเฉพาะพิซซ่าเตาถ่านโอ้อร่อยมากเนาะ แป้งก็หอม แล้วถ้าอาหารประเภทแบบแกงป่าอะไรเงี้ยเครื่องเทศเขาถึงมากเครื่องเทศเขาหอม เผ็ดร้อนอร่อย พลาดไม่ได้ มาทีไรก็ต้องสั่งแกงป่า เนื้อรายเมนูเด็ด ดูก่อนนะคะว่ากินอะไรกันบ้าง แม่บอกว่าเลือกเลยลูกแม่กินให้หมด พ่อก็เปิดดูเมนูอย่างนั้นแหละแต่ว่าถามว่า สั่งอะไรไหมไม่ กินอะไรก็ได้พ่อกินง่ายๆ กินไปก็เถียงกันไปนะคะ <laughs> สองคนตายาย แม่บอกว่าถ่ายรูปแม่หน่อย โอเค บรรยากาศดีนะคะร้านนี้ อาหารอาจจะรอนานนิดนึง โอเคพิซซ่ามาแล้วโหเยิ้มเลย นี่ เอื้องบอกว่าเอาไปคนละชิ้นก่อน โอ้แต่เยอะอยู่นะคือต้องกินคนละ2ชิ้นถ้ามา4คนถึงจะหมด แต่ว่ามันร้อนมากเลยมาจากเตาเลยอะร้อนๆ อันนี้จริงๆถ้าเหลือนี่ เก็บ เอามาที่บ้านแล้วก็เวฟอุ่นกินก็ยังอร่อยอยู่นะคะเพราะว่าเคยทำมาแล้ว ดูหม่อมแม่ หม่อมแม่เคี้ยวตุ้ยเลย พ่อทำไมพ่อกินทำหน้าอย่างนั้นอ๋อลืมไปพ่อไม่มีฟัน <laughs> ดู อันนี้ มาวัดที่3โอเควัดสุดท้ายก่อนเดินทางกลับบ้านพักนะคะ วัด หนองกระบอก วัดนี้เป็นวัดที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะอยู่อย่างสมถะนะคะแต่ว่าดูแล้วแบบอบอุ่นมากร่มรื่นมากเรามาพร้อมกับฝนเลยมาถึงวัดนี้ฝนก็เริ่มตกโปรยๆแล้วนะคะ แต่ด้วยความตั้งใจมากพ่ออยากจะไหว้มาก วัดนี้ หลวงปู่อะไรเนาะอยู่วัดนี้ หลวงปู่อ่ำหลวงปู่อ่ำกับหลวงปู่ รัด สองท่าน นี่ เราก็ไหนๆก็มาแล้วเอาฝนตกก็ตกแต่ไม่เป็นไรแรงศรัทธาสูงกล้า เข้ามาไหว้สักนิดนึง สวยมากเลยอ่ะตรงนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวิหารหรือเปล่า ไม่รู้ว่าพูดผิดหรือพูดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ ตอนแรกแม่บอกว่าไม่ลงมาเพราะว่าฝนตกบอกว่าเดี๋ยวแม่ว่าอยู่ในรถแล้วกันให้เรากับพ่อขึ้นมาเลยแต่อดไม่ได้ค่ะนี่ อดไม่ได้สุดท้ายตามขึ้นมาจนได้ โดยความที่ไหนๆก็มาแล้วขอไหว้ด้วย มาแล้วค่ะ เอาผ้าโพกหัวพันมาเลย <laughs> โอเค เห็นแบบนี้คือเราไม่ได้เป็นมุสลิมหรืออิสลามอะไรนะคะ พอดีฝนตกแม่ก็เลยเอาโพกหัวมา